กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาดู โกดังเก็บ โล หม้อน้ำนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเอาไปขายนะครับล็อกแรกนะครับเป็นโล หม้อน้ำกับแบตเตอรี่นะครับ โลหม้อน้ำตอนนี้เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับนะฮะตัวไหนที่เป็นเหล็กติดนะครับนะฮะ ตัวนี้จะสะอาดแล้วนะครับเหล็กครอบเหล็กอะไรเขาก็ เอาออกแล้วนะครับนี่ฮะใครเป็น FC หัวหน้าสอนนะครับ ก็คอมเมนต์มาทีครับ FC ใส่ก่อนหัวหน้า อยู่กรุงเทพไหมอยู่ร้านของก็ นะฮะ นะครับแผ่นตรงนี้มันจะเป็นเหล็กนะครับเนี่ยฮะ ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็ขาจับนะครับเนี่ยฮะขายึดตรงนี้ครับ นะฮะจะเป็นเหล็กต้องเอาออกครับนะฮะตรงนี้ก็สะอาดแล้วครับนะฮะ
มาขาย
เดี๋ยวเรา มาดูกันครับว่ามันจะได้กี่โลนะครับนะฮะเราเก็บไว้3 ปีแล้วครับ นะฮะมาดูข้างในครับ นี่ฮะ นี่อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเหล็กนะครับนะฮะหม้อน้ำตัวนี้ขายไม่ได้นะครับ ตัวนี้รุ่นเก่าจะเป็นเหล็ก นี่ฮะ หม้อน้ำครับ ดูครับนี่ฮะแบตเตอรี่ ส่วนแบตเตอรี่เราจะไปเทน้ำกลั่นออกนะครับ น้ำกลั่นน้ำกรดนะครับไปเปิดฝาตรงนี้แล้วก็เทออกนะครับ นะฮะ คอยชมครับว่าจะได้กี่ตันนะครับหม้อน้ำ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ ร้านอยู่ข้างนอกอีก มีอีกนะครับมีอีกประมาณ20 ใบนะครับ นะฮะหม้อน้ำหม้อนี้ นะฮะหม้อน้ำอันนี้ก็เป็นหม้อน้ำครับฝั่งนี้ ไม่ใช่แบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู นะฮะทองแดง นะฮะส่วน ตรงนี้เป็น ที่ล็อก หน้าต่างของรถบัสนะ ฮะที่สะอาดแล้วนะครับ นะฮะมาดูเดี๋ยวผมพามาดูครับ การเท น้ำกรดนะครับออกนะครับ นี่ฮะมาผัดตอนนี้เดี๋ยวมาค่อยมาถอดเอาทีหลังนะฮะ แบต3 ลูก นี่ฮะอีกส่วนหนึ่งครับที่เขามาเทแล้วนะ
79มันบอก
ฮะ
79
โอ้ นี่ฮะ ถ้าตัวนี้มันไม่มีที่เปิดนะครับมันต้องได้ใช้ ตีออกเลยครับตีแตกเลยครับตัวนี้ น้ำกันถึงจะออกนะครับ ฮะ ต้องคว่ำทุกอันครับ
ต้องมีไขควงหัวแปรง
มาเดี๋ยวมาคอยตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถ6ล้อไป นี่ฮะตอนนี้เราขึ้น โลหม้อน้ำครับโลหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับนะฮะ ได้ไม่ถึงครึ่งรถเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาเอาแบตเตอรี่ครับทีนี้ ตรงมาตรงมา นี่ฮะแบตเตอรี่ครับ ขวาขวาซ้ายซ้าย นี่ฮะแบตเตอรี่ครับ เต็มเลยครับ มา แบตเตอรี่จะหนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นแบตเตอรี่ครับทีนี้ ขึ้นแบตเตอรี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเอา อยู่ข้างนอกอีกนะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกมันก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาขึ้นแบตเตอรี่ครับขึ้นเสร็จแล้วครับ โอ้เหนื่อยครับ นะฮะ เดี๋ยวไปเอาข้างนอกอีก อีก นิดหน่อยครับข้างนอกเหลือไม่เยอะนะครับมีหม้อน้ำด้วยนะครับมีหม้อน้ำแล้วก็แบตเตอรี่ไม่กี่ลูกครับข้างนอก อย่าลืมไอ้หัวจุกมันนะจ้อยเอาหัวจุกทิ่มขึ้นไปเครื่องนะ บ่ เนี่ยได้กี่ตันเนี่ยโอ้แหนบโกงเลยวะ ฮะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับเดี๋ยวไปใส่อีกทีนึงเดี๋ยวเราไปขาย ไปพร้อมกันครับมาลุ้นกันว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ครับ แบตเตอรี่กับโลหม้อน้ำครับ เนี่ยเราไม่ขึ้นที่ร้านในนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเที่ยวสุดท้ายครับเดี๋ยวเราไปขายกันครับผมเนี่ย เต็มรถเกือบเต็มรถครับ เดี๋ยวนิดหน่อยครับ เดี๋ยวมาเอา ตรงนี้ใส่อีกประมาณ 5-6 คันนะครับเดี๋ยวเราไปขายกันครับผมว่าจะได้ กี่ตันทั้งหมดนะครับ จะได้เงินสัก เท่าไหร่นะครับ เนี่ยมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตาชั่งเลยครับ มาดูกันครับน้ำหนักรวมรถจะได้กี่ตันนะครับ ไม่เห็นเลย ลงเลย โอ้หนักอยู่เลย 13 ตัน 4ครับ นะฮะ เดี๋ยวเอามาลงนะครับเดี๋ยวเราจะชั่งทีละของทีละอย่างนะครับ พอแบตเตอรี่ลงเดี๋ยวเรามาชั่งหม้อน้ำอีกทีหนึ่งครับ วิ่งไม่ไกลครับวิ่งมาประมาณ10 กว่ากิโลนะครับมาร้านขายเจริญเชียงกงนะครับอำเภอฆ้องชัยนะครับก็อยู่แถวๆบ้านเลยครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ นะ เขาอยู่นี่เขาจะซื้อรับซื้อพวกอลูมิเนียมพวก ทองแดงเฮ้ยทองแดงพวกทองแดงแบตเตอรี่พวกนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาลงของนะครับ นี่ฮะตอนนี้กำลังลง แบตเตอรี่อยู่นะครับ นะฮะ ลงแบตเตอรี่อยู่ครับ นะฮะส่วนนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นโลกระป๋องนะครับพวกกระป๋อง น้ำอัดลมนะครับนะฮะโลกระป๋องเขาจะมาอัดนะครับอัดแล้วก็ส่งโรงงานอีกทีหนึ่งนะครับแถวนี้ นะฮะเดี๋ยวนี้ก็เศษเหล็กก็ไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่ครับ ก็พอมีคนมาขายให้บ้างนะครับตรงนี้ แต่แกส่วนมาก ร้านผายเจริญ ผายเจริญนะครับ ของเก่าจะซื้อแต่ส่วนมากเป็นพวกโลมิเนียมนะครับ ทองแดงบางเนี่ยครับ นี่ฮะไปเดี๋ยวเราเอาลงแบตเตอรี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา เอา ไปชั่งนะครับไปชั่งเสร็จแล้วก็เอา หม้อน้ำ ครับ ลงนะครับ มาดูกันครับว่ามันจะได้ ทั้งหมดกี่ตันนะครับ น้ำหนักรวมก็อยู่เท่าไหร่นะ13 ตันกว่าแล้วครับ นะอยู่ประมาณนี้ครับ รถก็ประมาณ 4-5 ตันนะครับ4 ตัน 8ประมาณนี้นะครับ4 ตัน 8ก็อยู่ประมาณ8 ตันได้8 ตัน ไปเดี๋ยวไปลองชมครับคอยชมครับผม นี่ฮะตอนนี้เราก็ได้ลง แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชั่ง น้ำหนักที่แบตเตอรี่จะควรจะได้นะครับเดี๋ยวเรามาชั่งดูครับ น้ำหนักนะครับ7 ตัน 35 กิโลครับ มาเดี๋ยวเราไปชั่ง เดี๋ยวเราไปลงนะครับแบต หม้อน้ำลงไปลงหม้อน้ำครับ ลงหม้อน้ำเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทั้งหมดเราจะได้เท่าไหร่นะครับ นะลง หม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามา ชั่งรถเป่าทีนี้ครับว่ามันน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับปกติรถคันนี้ก็อยู่ประมาณ4.8 ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะน้ำหนักรถมันจะเท่าไหร่นะครับคันนี้นะ เนี่ย มีใครเอาปากกาจดไว้ไหมครับเนี่ย ตอนชั่งที่แรกแล้วก็ <laughs> ชั่งที่สองนะครับแต่ว่า <laughs> ลองมาคิดเล่นๆครับ อย่า ไม่ซีเรียสครับ เนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวดูน้ำหนักรถครับ นะฮะน่าจะอยู่ประมาณ4.7 ตัน เดี๋ยวให้หัวหน้าสอนลงมานะครับ นะฮะ4.7 ตัน 60ครับ เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูยอดรวมกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูบิลเลยครับ นี่ฮะ แบตใหญ่ครับ น้ำหนักที่เราชั่งกันตอนแรกนะครับ13 ตัน 4นะครับ นี่ฮะหักออกมาแล้วแบตเตอรี่จะได้ประมาณ6 ตัน 3นะครับนะฮะ6 ตัน 3โลละ28 บาทนะครับ ได้เงิน เนี่ย170,000ครับ เรามา หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ ฮะ ได้2 ตัน 2ครับ โลละ110 บาทครับ ได้250,000ครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ได้เงิน 420,000ครับ เนี่ย <laughs> ก็ได้รถอยู่ประมาณ2 คัน 3 คันนี่แหละครับได้มาเยอะนะครับ <laughs> ไปครับผม ยังเหลือทองแดงครับเหลือทองแดงกับโลบางนะครับเดี๋ยวคอยชมนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ สะสมมาก็3 ปีกว่าครับ เกือบ4 ปีแล้วนะครับ ไปครับผม ก็ นะการ รีไซเคิลครับเอามารีไซเคิลของ เก่านะครับพวกหม้อน้ำพวกแบตเตอรี่ที่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ